โอเค สวัสดีครับผมตัวฟูมาสเตอร์นะครับผม SD Gundam Battle Alliance นะผมนะ ใกล้จบแล้วนะผมนะเหลือประมาณ 10 part อีกประมาณ 10 part นะผมเพราะว่ามีเนื้อเรื่อง ขึ้นมาตั้ง 5 ภาคเลยนะครับผม คือ 5 เนื้อเรื่องเนี่ย 1 2 3 4 5 ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องแบบพันผวนนะครับผม 5 เนื้อเรื่องซึ่งพันผวน 5 เนื้อเรื่องเสร็จปุ๊บก็ต้องมีเนื้อเรื่องจริงอีก 5 เนื้อเรื่องใช่ไหมครับผม แล้วก็จบด้วยเนื้อเรื่องหลักอีกประมาณ 2-3 chapter นะครับผม อันนี้ผม จินตนาการเอาเองนะผมเพราะว่าอันเนี้ยมันเล่นเลยในจุดที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะผมนะ ซึ่งไกลมาแล้ว <laughs> ไกลมามากพอสมควรแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผม มีในเรื่องของภาคกันดั้ม Double O นะครับผมกันดั้ม Char Counter Attack แล้วก็ Iron Blood Orphans G Gundam แล้วก็ยูนิคอนนะครับผมมีทั้งหมด 5 เนื้อเรื่อง ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้ ผมจะไปที่เนื้อเรื่องของภาค Double O ก่อนนะผมนะ เพราะว่าเนื้อเรื่อง Double O ครั้งสุดท้ายก็ผมว่ามันไกลแล้วนะ <laughs> มันนานมากนะผมในเรื่องของ Double O นี้นะครับผมเนาะตั้งแต่ Directory 2 นะครับผมนะมันไกลมามากแล้ว ข้ามมาตั้งหลาย chapter นะผมนะไป Double O นะผม Let's go เลเวลที่แนะนำ36 ผมเลเวล38 ต่างกันแค่2เวลนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะผมนะไป let's go ลุยดีกว่าครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวนะผม
ここが
ที่นี่คือ
ソレスタルビーイング号。
ยาน Celestial Being
ガンダムマイスターの戦いを見届けよう。
มาดูการต่อสู้ของกันดั้มไมสเตอร์ด้วยตากับตัวเองกันเถอะ
ゼクスが味方か。
ปาบเขาให้ประโยคซ้ำผมไม่อ่านนะผม
ということか、ゼロ。
อยากให้เรียกมิรันโดมากกว่านะ <laughs> บอกว่าไม่อ่านสุดท้ายก็อ่าน
ギャラルホルンの真理は
ความจริงของกาลฮอนอยู่ตรงนี้แล้ว ทุกคน
皆
จงมารวมกัน
バエルのもとへ集え。
ภายใต้บาเอล
マクギリス准将、
พลจัตวาแมกกาลิสเขาเป็นกันดั้มไมสเตอร์เหรอ
ガンダムマイスターだったの？
確実に違う。
ไม่ใช่หรอกและตอนนี้
そして
ที่หนีออกมาพร้อมกันพร้อมกับกันดั้มบาเอลเขาไม่ใช่พลจัตวาอีกแล้ว
ガンダムバエルと共に敵前から退いた今、もう准将でもない。
そうか、
นี่นี่เอง เขาคือกบฏผู้ก่อการรัฐประหาร
クーデターを起こした反逆者。小隊長さん、
คุณหัวหน้า
合流を急いで。
รีบไปหาเขาเร็ว อ๋อเป็นช่วงปลายของเนื้อเรื่องของอารอนบัตใช่ไหมที่ว่าเริ่มแมกกาลิสเริ่มทรยศแล้วใช่ไหม โอเค ดังนั้นผมเข้าใจไทม์ไลน์ละ ทางแคบโอเคไม่ยาก ผมว่าจะมีชิ้นส่วนอัปเกรดขั้น3ให้ผมนะ
そこだ。
เพราะว่าผมตีไม่เข้า <laughs> เอ๊ะนี่มันตัวของภาคอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะชา Counter Attack ข้างหน้าเป็นซาคุ เอ๊ยยังไงครับเนี่ย <laughs> กันดั้มเฟรมเครื่องนั้น
あのガンダム
คือ
間違いない。
กันดั้มบาเอลไม่ผิดแน่
ガンダムバエルだ。
マクギリス
อดีตพลจัตวาเมกาลิส นี่คือเทครันค่ะ
アリアンノット艦隊
เราจะช่วยสนับสนุนไปจนถึงกองยานไอเรนร็อกนะคะ
ここまでよく私についてきてくれた。
ขอบคุณมากที่ตามฉันมาถึงจนถึงที่นี่
栄誉栄達はお前のものだ。
เกียรติยศและชื่อเสียงจะต้องเป็นของพวกเราแน่
ここにギャラルホルンはいない。
แต่ที่นี่ไม่มีกระหอนอยู่นะคะ ขอให้ร่วมมือกับพวกเราก่อนค่ะ
鉄華団がいるのであれば、
ถ้าเทคดันอยู่ด้วย
無様には戦えない。
คงสู้แบบน่าสมเพชไม่ได้สินะ
アグニカ・カイエルの意志は
แต่จำนวนของอันกิน่า
常に我々と共にある。
คาเอรุ มีอยู่เพื่อตัวพวกเราเสมอ
ガンダムフレーム。
กันดั้มเฟรมในตำนาน
ガンダムマイスターの戦い。
ฉันจะดูการต่อสู้ของกันดั้มไมสเตอร์ด้วยตาตัวเอง
だからマイスターじゃない。
ก็บอกว่าไม่ใช่กันดั้มไมสเตอร์ไง
だが、
แต่ก็เป็นกันดั้มที่พิเศษ
特別なガンダムであることに間違いはない。
ไม่ผิดแน่ บางทีมันอาจจะเป็นกุญแจของปรากฏการณ์ผันผวนก็ได้นะ
おそらく、ブレイク現象の鍵も握っている。
เมื่อกี้ผมอ่านชื่อผิดแล้วนะ <laughs> เอาเถอะไม่เป็นไรเนาะ ต้องมีผิดบ้างบางทีเพราะผมเองก็ แค่ขาดดันในภาคนึงที่ผมดูไม่จบนะผมเพราะว่าผมโดน spoil เนื้อเรื่องจนผมไม่คิดจะดูแล้วไง ผมถึงบอกไงว่า เวลาผมอยากดูเรื่องการ์ตูนเรื่องไหนหรือ anime เรื่องไหนผมจะไม่ดู spoil เลยนะ เพราะว่าการดู spoil มันทำให้ผมเลิกดูเนื้อเรื่องหลักไปเลยเนี่ย ผมถึงเกลียดพวกคอนเทนต์ spoil หนังในที่สุดละตอนเนี้ย มันอยู่สูงว่าตียังไงวะเนี่ย นี่ โอเค ถ้าผมไปข้างล่างมันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ยไม่มีหรอกมั้ง มีของไงล่ะ สาธุของอัปเกรดป้าสตูโพว่าแล้ว ยังไม่ drop อีกเหรอเนี่ย ยังใช้เป็นของอันดับ2อยู่เลย แปลกอะเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้จบนะ แต่หรือว่ามันยังไม่ใกล้จบเนี่ย เพราะนี่มันก็เป็นศึกสุดท้ายของภาคดับเบิลโอนะ หรือเปล่า อ่ะแล้วนี่ขึ้นยังไงอะ <laughs> ขึ้นยังไงอะอันเนี้ย แล้วผมบินจากตรงนู้นได้อะ ลองดูไหมเดี๋ยวผมลองดูนะ น่าจะถึงนะ ไอ้ล่วง จบแล้ว เอ้าตัวนี้ไปไม่ได้อีก อะไรครับเนี่ย ตรงไหนก็ได้วะ ไม่เงย สร้างอะไรแมปอะไรของมึงวะเนี่ย โดดแล้วกระโดด แล้วกระโดดอีกรอบนึงใครมาเรื่องของมึง เอาของก่อน <laughs> เอาของก่อน ความโลภไม่เคยปราณีผมอยู่แล้ว ปาบเข้าให้
一年戦争の
ฤทธิ์ดมจากสงคราม1 ปี
統一性のない
เป็นมังกรกันผวนที่ไม่มีระบบระเบียบเลยนะ
それだけ何が起こるか
เพราะแบบนี้แหละเราถึงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณหัวหน้า
招待
อย่าประมาทนะครับ
気を抜かないこと。
ไป ผมใส่เกาะแล้ว ได้เวลาฟาร์มตัง ปาบเข้าให้ไม่โดน <laughs> ตังมา ผมไม่มี custom part ที่แบบว่า ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเลยนะ ไม่รู้มันไปอยู่ไหนนะครับผม ผมเห็นแล้วแหละว่ามันสามารถฟาร์มตังค์ได้อะ ผมถึงเลือกอเล็กซ์มานี่แหละ แล้วก็เดินย้อนกลับอีกรอบนึง ให้ตรงกลางมันทำอะไรวะเนี่ย ไม่เกี่ยวกันมั้งไม่เกี่ยวแหละ ห้องโล่งงี้บอสปะเนี่ย ว่าแล้ว ใครมา
あたしのガラッゾだ。
ฉันใช้กาลาโซ่ของฉัน
バラバラにしてあげる。
ฉีกแกให้เป็นชิ้นๆเอง กาลาโซ่เครื่องของ healing ตายครับผม <laughs> ตาย
イノベーター、
อินโนเวเตอร์
ここで生死を相手
คู่ต่อสู้ตามประวัติศาสตร์จริงผมมาแล้ว
ということは。
งั้นก็หมายความว่า
アレルヤハプティズム、
อนุญาตซึม
目標を迎撃する。
จะสกัดเป้าหมายให้เอง
ソレスタルビーイングの
อาริออส Gundam ของเซเลเชียลบิงเร็วจริงๆ
早いな。さすがはガンダムフレ
ซึ่งก็เป็น Gundam เฟรม
ーム。
ขึ้นมาได้ยอดเยี่ยม
あれはガンダム
นั่นไม่ใช่ Gundam เฟรมนะคะ
悪いけど、
โทษทีนะแต่ฉันแข็งแกร่งกว่า Gundam
私はガンダムより強いから。
แหละโอ้โห
この
เยี่ยเคียวใส่บาเอลเครื่องนี้งั้นเหรอ
やるしか
ต้องลุยแล้วคุณหัวหน้า
正体
ฝากด้วยนะ
頼むぞ。
ฮีโร่หมุนฮ่าฮ่าฮ่าพวกตัวประกอบน่ะถอยไปซะดีๆเถอะ
はおとなしくればいい。
ฮ่าฮ่ามนุษย์นี่มันคนบ้าจริงๆ
バカみたい。
ทำให้ไม่มีทางเทียบกับผู้ชันติดแท้
私たちにかなうはずないのにさ。
期待の
การเคลื่อนไหวของหุ่นไม่สิการเคลื่อนไหวของฉันถูกอ่านออกหมดเลยงั้นเหรอ
まずいな。
ไม่ได้การ
スタルビーイングはベーダを
ถ้าไม่มีเขาเซเลเชียลบีอิงก็ควบคุมเอเวด้าไม่ได้
彼がいないのではな。
私たちこそ
พวกฉันคือผู้
滑る超越者なんだから。あんたたちは
ล้ำเลิศที่คนปกครองมนุษย์ พวกนายน่ะยอมเชื่อฟังพวกฉันดีๆก็สิ้นเรื่องแล้ว
おとなしく私たちの言うことを聞いていればいいのよ。
一度手にした力は
พอได้พลังมาแล้วอยากปล่อยไป
人類
มนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ
イノベイタ、
อินโนเวเตอร์
その存在だけは許してはおけない。
ยอมให้มีตัวตนไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
たとえハレルヤがいなく
ต่อให้อารุยาไม่อยู่
これぐらいは。
徴兵としてのもう一つの失格。でも
บุคลิกอีกหนึ่ง บุคลิกหนึ่งของฐานดัดแปลง แต่ว่าสูญเสียไป
実際には眠っているだけ
แค่หลับไหลอยู่เท่านั้นเองแต่การปลุกเขา
だが覚醒にはやはり
จำเป็นต้องใช้สิ่งนั้น เมียไงล่ะ
ブルーオーライザーの最大Gundam。
เทนซัมเป็น กำลังของดับเบิลโอไรเซอร์
刹那君しか使えないんだよ。
ตอนนี้เซสนาคุง คนเดียวเท่านั้นที่ใช้มันได้
まだなのか。
เพื่อนมองมาแล้ว ยังหรอกนะ
まだ動く。
แต่เพิ่งผมขอชูเพื่อนก่อน
思いっきり傷つけてあげるんだから。
นั่นแหละตีกับแมกลิสไปซะ มองหน้ากูอีกแล้ว
私は一人で
กันได้
そうぞ。
กันไม่ได้
なんで
ชุบเพื่อน
人間は私たちの思い通りに動いてればいい。
มนุษย์น่ะควรจะทำตามความคิดของพวกฉัน
分かり合うためには
ถ้าอยากจะเข้าใจกันได้
みんなが同じ
ทุกคนก็ต้องอยู่ในระดับความสูงเดียวกัน ถึงที่เป็นอย่างนั้น
イノベーターと分かり合う
ทำความเข้าใจกับอินโนเวเตอร์
可能なの？
มันจะเป็นไปได้งั้นเหรอ
心を通わせようとした
กันดั้มไมเซอร์ที่พยายามทำความเข้าใจก็มีอยู่นะ
命がけの
ความรักที่เติมพันด้วยชีวิต
楽しい
ก็ดูท่าทางสนุกดีนี่นา เฮ้เฮ้เฮ้ว่าไงนะ
ティエリア・
ลืมเทียเลเออร์รี่ไปแล้วเหรอเลดี้ยูโน่
レディ・ユノ。
そうか、
จริงด้วยเขาเป็นอินโนเวท
彼はイノベーター。分かり合うことは
การเข้าใจกันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สินะ
決して不可能じゃないのね。ソレスタル ビーイングなんて消えちゃえばいいのさ。
Celestial Being น่ะ หายไปได้ก็ดี
僕らは戦うことしか
ถ้าพวกเราทำได้แค่ต่อสู้
でもこれで
แต่ถ้าใช้พลังนั่นเพื่อสร้างสันติภาพแล้วก็
敵の損傷率も高いよ。
เครื่องศัตรูเสียหายหนักแล้วแข็งใจไว้นะคะ
気持ちを強く持って。
本物の強さだけが
ความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งที่แท้จริงเท่านั้น
世の断りを正しい方向へと導く
ที่จะนำทางโลก ไปใน ทิศทางที่ถูกต้อง
力を研ぎ
จงขัดเกลาพลังให้เฉียบคม จบ
今度こそ決着をつける。
มาจบเรื่องนี้กันสักที
僕たちの手で。
ด้วยมือของพวกเราไม่นะ ช่วยด้วย นี่วงสุดท้ายมันก็ตายห่า <laughs> จัดการได้ตามความสัตย์จริงแล้ว
これで静止通りにアリオスガンダム、
อเลสกันดั้ม
トレミーに帰還を。
กลับมาที่โตเลมีเธอ
な F セイエイの件は
เรื่องศาสนา FCA ให้พวกเราเป็นคนจัดการเองนะ
我々に任せてもらいたい。
หึม
アリオス、
อเลอส
祈祷します。
กลับนะครับ
最後、もう一人
ตอนสุดท้ายก็รู้สึกเหมือนจะมีนักบินอีกคนเลย
見事な戦いだった。
เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก
ですよね。
นั่นสินะคะเอ๊ะ
この人が当然のようにまだいるけど。彼に関わるブレイク現象が
คนคนนี้ยังอยู่อีกเหรอ เพราะยังมีปรากฏการณ์ผันผวนที่เกี่ยวข้องกับเขาอยู่นะสิคุณหัวหน้า
どこかにあるんだ。小隊長さん、急ごう。
เร่งมือเข้า จ้า หวังว่าคงไม่เจอบอสอีกนะแต่น่าจะเจอนะเพราะข้างหน้าเป็น <laughs> แบบวงกลมแบบผมว่าน่าจะเจอแหละ น่าจะเป็นเทียเรียนะแล้วไม่ก็ล็อกออนนะผมอันนี้ผมเดานะ
正面、高台に敵が待ち伏せ。
ข้างหน้ามีศัตรู สู้โจมตีจากที่สูงค่ะ
ブーストで飛び移ろう。
ใช้การโจมตีกับบูสเอ็กซ์
一度下に降りるのも手だが、どちらにせよ戦局の糧になってもらおう。
ช่วยเป็นกำลังเลยการรบด้วยครับ
了解です。
รับทราบค่ะ
さて、
คู่ต่อสู้คือกองกำลังซีออน
相手は見慣れたジオン軍。
ที่คุ้นเคย
急に宇宙世紀のブレイク現象が
จู่ๆก็มีปรากฏการณ์ผันผวนของสกัดอวกาศปะปนเข้ามาใกล้ๆนี่
反応
อาจจะมีปฏิกิริยาอยู่ก็ได้
ガンダムマイスターたちのこともあるのに、
มีเรื่องของ Gundam ไมเซอร์อยู่แล้วยังมีเรื่องอื่นเกิดขึ้นอีกงั้นเหรอ
まだ何か起こるっていうの？
我々は
พวกเราต้อง
もっと大局を見る必要がある。ガンダムフレームがいる時点でもう色々と起こっているのだ。
มองภาพรวมมากกว่านี้ แต่ตอนที่เจอกันดั้มเฟรม อะไรหลายๆอย่างก็เกิดขึ้น แล้วนะ ไปแล้วจ้า เน่เก็บของพวกผมมาปั๊บเลย ลงละ มา คอมอน ผมอยากให้ไอชื่ออะไรนะ มิรันโดอ่ะ มองเท่งก่อนอ่ะว่าเขาจะตายแล้วอ่ะผมไม่อยากไปให้เขาไปมองที่
こっちじゃないよ、小隊長さん。
ไม่ใช่ทางนี้นะคุณหนูหน้า
何かはあるんじゃないの？
มีอะไรบางอย่างอยู่ไม่ใช่เหรอ
もともと
มันแตกต่างจากปฏิกิริยาผันผวนนิดหน่อย
このミッションにあったブレイク反応とは違うんだよね。
แต่ตอนนี้มันแตกต่างกันอะ
宇宙世紀のブレイク現象に近い
ปฏิกิริยาใกล้เคียงกับปฏิกิริยาผันผวนในศักราชอวกาศ
調べてみる必要はある。
ต้องลองมาตรวจสอบดูนะ เฮ้มันจะมีอะไรสักแค่ไหนกันเชียว ปาบเข้าให้
来やがった。
มาจนได้นะ
私だけで掃除してやるよ。
ฉันจะกำจัดพวกแกเอง
おい、
กีฬาโดก้าสีฟ้า
レズン・シュナイダー少佐、ネオジオンのエースパイロットだよ。
เลตีเลซิสไมเดอร์ เอสไพลอตของ เนโอซิออนไงล่ะ
先ほどと同じ宇宙世紀のブレイク現象だが、
เป็นปรากฏการณ์ผันผวนของศักราชอวกาศเหมือนก่อนหน้านี้แต่ยุคสมัยห่างกันจังนะ
年代に幅があるな。無謀の衆だ。
ฝูงชนที่ไร้ระเบียบ
このバエルを止めることはできんよ。
หยุดบาเอลเครื่องนี้ไม่ได้หรอก
データにない機体。
หุ่นที่ไม่มีข้อมูล
今さら新型が出てきた。
ป่านนี้แล้วยังมีหุ่นรุ่นใหม่ผมมาอีกกันเหรออ่ะหรือว่าทุกคนนี้จะมี
もしかして彼女、
Fragment Key
シャアの反乱のフラグメントキーを持ってるかも。
การจราจรของชา Fragment Key อะไรวะ ไซโก เกียร์โดกากันเลย ปาบเข้าให้
ニュータイプだ強化人間
จะเป็นนิวไทยหรือมนุษย์ดัดแปลง
私の敵じゃないんだよ。
ก็ไม่ใช่คู่มือของฉันหรอก
お前に教えてやろう。
ฉันจะสอนให้แกรู้เองว่า
荒屋敷
พลังที่แท้จริงของระบบแปดยาน
力を。
荒屋敷は
ระบบแปดยาน
強化人間のカテゴリー。
ก็น่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงด้วยงั้นเหรอ
歴史が違うんだから混乱しちゃダメよ。
มันเป็นคนละประวัติศาสตร์กันนะอย่ามารวมกันสิ ไม่โดน
これはどうだ。
ไม่โดนแล้วก็ปอกแป๊กที่หัว
いい気になって
อย่าทำได้ใจนะ
何様のつもりだい。
คิดว่าตนเป็นใครกัน
まずはこの地でバエルの意向を示す。
ก่อนอื่นก็เริ่มจากการแสดงอำนาจของบาเอลให้เห็นไม่ได้นะคะที่นี่มันคนละประวัติศาสตร์กันนะคะ
ダメです。ここは
宇宙世紀に記録が残る前に
ที่จัดการก่อนที่มันจะ <laughs> ที่จัดการก่อนที่มันจะถูกบันทึกลงในศักราชอวกาศดีกว่านะ กระแทกเขาให้ไม่ถึงจ้า ตายซะ
何なんだ、
อะไรกัน
直撃を受けたのか。
ฉันโดนโจมตีกันเลย ลาก่อนจ้า เยี่ยม
ブレイクアウト成功だよ。
เบรกเอาสำเร็จแล้ว
これでしばらくはおとなしくなる。
เท่านี้ก็จบเท่านี้ก็คงสงบไปอีกสักพักแล้วนะ
我々は
พวกเราต้องกลับไปแก้ไขความผันผวน
本来のブレイク修正に戻らねばな。
อันแรกอีกนะ
ええ、ガンダムマイスターたちのところへ。
ใช่แล้วกลับไปหากันดั้มไมสเตอร์กันเถอะ มึงมาได้ไงวะ <laughs> ฮีโร่จะตายอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้มิรันโดจะตายตอนนี้ฮีโร่จะตายแทนนะผมนะสลับกันนะผม <laughs> แล้วมันหน้าห้องบอสแล้วอ่ะผมไม่อยากให้เขามองเท่งตรงหน้าห้องบอสเลยอ่ะ โคตรแย่เลย โอเคมา จะใครก็มาเถอะ
この舞台を飾る花
ดอกไม้ไฟที่ประดับเวทีนี้
リボンズにも気に入ってもらえたかな。
รีวงจะชอบหรือเปล่านะ มาเลยรีไวรีวลัน
イノベイターのリバイブリバイバル
อินโนเวเตอร์รีไฟรีวลันงั้นก็แปลว่า
ということは。
ฉันไม่ปล่อยให้พวกนายไว้หรอก
戦型のケルディムガンダムマイスター
สลีมกันดั้มรุ่นปืนใหญ่เอ้ยไม่ใช่ ถูกแล้วกันดั้มไมสเตอร์ล็อกออนสตาร์ทอส
でもこのタイミング、
แต่ว่าตอนนี้เซลดิมเสียหายหนักจากการต่อสู้กับ
ケルディムはアルケーガンダムとの戦いでボロボロだよ。
อาเคนกันดั้ม
アリーアルサーチェス？
อาริอันซซี
そんな状態でイノベイターと
สภาพแบบนั้น จะสู้กับ อินโนเวเตอร์ไหวไหมนะ
人は吹かせてやれりゃも御の字だ。
เล่นงานที่เผลอ จะได้ดีที่สุดแต่ว่า
込みでよければ援護しよう。
ถ้าไม่รังเกียจที่โดนโจมตีขัดฉันจะช่วยนะโทษทีนะ ล็อกออนสตาร์ทอส จะเล็งยิง ซับความเร็วสูงใช่แล้วโลกกำลังจะเปลี่ยนไปเอง
世界が変わる。君たちは
พวกเธอทำหน้าที่ได้ดีแล้วล่ะ
果たしたんだ。
貴様みたい
คนอย่างพวกแก
終わりにする。
พวกพี่ชายถึงได้ เกินคาดเฮ
君たちにできて
ไม่มีอะไรที่พวกเธอทำได้และฉันทำไม่ได้
てめえが万能だとは思えない。
แกไม่ได้ทำได้ทุกอย่างหรอกนะ
まずいね。
แย่แล้ว
万能
อาจจะทำได้ทุกอย่างก็ได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เวด้าน่ะยัง
ダブルオーライ
ตอนนี้เดบัลโอไลเซอร์ไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์นี้
いない今、
เราแยกอินโนเวเตอร์ออกจากเวด้าไม่ได้
から切り離せていない。刹那、
เทศนาล่ะ
あいつは無事なのか。
จะนอนปลอดภัยหรือเปล่า
私たち絶対に
พวกเราจะพาเขากลับมาให้ได้นะคะ
頼んだぜ。
ฝากด้วยนะ สวมก็ให้ตายสิอาเนลชอบผู้ชายแบบนี้ตรงไหนกันนะ
好いたんだ。
女なんかに
พอสร้างให้เป็นผู้หญิงถึงได้หวั่นไหวไปตามอารมณ์ไงเล่า
貴様。
แกนะแก อะกันดั้มไมสเตอร์ที่พยายามเข้าใจอินโนเวเตอร์หรือว่าจะเป็น
そう。
ใช่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จ
それは果たせなかった。
アニューリター
อานิวรีเทเนอร์คือสารลับของอินโนเวเตอร์ที่ถูกส่งไปแฝงตัวใน Celestial Being
イノベイターのスパイだ。
そして
และเขาก็สูญเสียคนคนนั้นไป
アニュー。
อานิวตายแล้ว
なかなかやる。
ไม่เบานี่จ้า ไอชิ้นนี้มันหนี <laughs> มันหนีผม ต่อย bye bye อะไรอ่ะมึงอะไร bye bye
これはどうだ。
นี่ไงล่ะ bye bye
見えている。
กันได้ ปอกแป๊กที่หัว ชิริบิโต ต่อย
イノベイタ
อินโนเวเตอร์ ฉันไม่จะโทษให้พวกแกแน่หน่อยฉันจะเผชิญหน้ากับโลกใบนี้ในฐานะล็อกออนสตาร์ทอส
ー。世界と向き合う。たとえ世界から
ต่อให้โลก หมางเมินฉันก็ต่อสู้ต่อไปจนกว่าพวกแกจะได้รับโทษ
自分の行為を
อย่าคิดว่าการกระทำของตัวเองจะเป็นเรื่องชั่วร้ายถ้ามีพลังที่จะแก้ไขก็จงเดินหน้าต่อไป พี่เองก็คงต่อสู้แบบนี้เหมือนกัน
できたんだろうしな。
ได้เวลาจบเรื่องนี้แล้วรีไวลัน หัดช้าหน้ามึงสิ เอาไปอีกลูกหนึ่ง เอา พวกกูเยอะไว้ตาเนี่ย
魂はこの私の
กันได้เว้ย กันได้ ป้าบเข้าให้ บ้านะนี่แหละ Celestial Being
イングだ。
อันนี้
ケルディムガンダム、
เซลดิม
一度トレミーに向かおう。
กลับไปที่ปตอลิมิก่อน
よろしく頼むよ、
ฝากด้วยล่ะสหายร่วมรบผู้น่ารัก
殿。
了解です。
รับทราบ
あとは
เหลือที่เอเลียคุงกับเจ้าสนะคุงสินะ
しかし
แต่ว่ากันดั้มมาเอลก็ไม่ยอม break out สักที
バエルはブレイクアウトされん。
バイルに関わるブレイク現象があるはず。
น่าจะยังมีปรากฏการณ์ผันผวนที่เกี่ยวข้องกับบาเอลอยู่ คุณแมคกลิส
マクギリスさん、引き続き同行を。
ไปด้วยกันต่อนะคะ
ああ、そのつもりだ。
ตั้งใจจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะระบบ 8ยานและบาเอล
そのための荒屋敷。そのためのバエル。
มีไว้เพื่อการนั้น กูบอกมึงแล้วแม็กกิลิสให้มึงเอาหุ่นไปปรับแต่งก่อน
この礼は
ไม่เชื่อ
次の戦いでさせてもらう。
<laughs> ไม่เชื่อกันคือหุ่นบาเอลเป็นหุ่นที่แบบว่าสร้างมายังไงอยู่อย่างนั้นเลยตั้งแต่ช่วงสงคราม ผมจำไม่ได้ว่าสงครามอะไรในช่วง200ปีหรือ100ปีก่อนนี่แหละคือหุ่นบาเอลเป็นเครื่องหมายเลขหนึ่งก็จริงเพียงแต่ว่า บาเอลมันสร้างมายังไงเหมือนกันคือมันไม่ได้รับการปรับแต่งให้ทันต่อยุคสมัยหรืออะไรเลยนะเพราะว่าอย่างปปทอาจจะมีการปรับแต่งหุ่นไปเรื่อยๆหรือหุ่นตัวอื่นก็จะมีปรับแต่งให้แบบว่าพัฒนาจากเปลี่ยนรูปร่างจากเดิมแต่ว่าตัวเนี่ยมัน คือสร้างมายังไงอยู่อย่างนั้นไปเลยนะจริงๆจริงๆนะ มันไม่แปลกหรอกว่าที่จะไปแพ้ให้กับคิมาริสนะครับผมนะ เพราะคิมาริสรู้สึกว่าจะโดนปรับแต่งไปตั้งหลายรอบนะ เหลือไปอีกเข้ามาเอ๊ะ
逃がさないで、
อย่าปล่อยให้หนีไปได้นะตามไปเร็วไม่งั้นจะต้องเสียใจที่หลังแน่
追いかけるの。親が部下後悔するくらいなら。
ฮะทำไมต้องตามด้วย
過去に何かあったのかね？
เครื่องนี้มันได้หรือเปล่านะเลดี้ยูโน่ มันล่อนี่หว่า
いい腕だ。
เก่งนี่จ้า รู้ตัวว่าเก่งอยู่แล้ว
直撃させる。
ฝัดท่าเดียว
仕掛けるか。このバイルに本体か。
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ทำไมอ่ะตามแล้วมันเสียใจอะไรอ่ะมันมี <laughs> อะไรยูโน่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมตามไปแล้วผมได้อะไรผมจะได้ของเหรอหรือยังไงอ่ะเนี่ยแต่ของข้างหน้าผมเก็บแต่ผมก็เดี๋ยวก็มีผมมาเพิ่มอีก ไม่มีเหรอ โอเคไป หาบอสใหญ่ดีกว่านะครับผม สภาพเพื่อนผมก็พร้อม 100% แหละ ไม่ร้อยเดี๋ยว50
わあ、巨大なホルンのモビルス
ว้า MS ของกาลาฮอนนี่มันเฮ้อ ข้าจะยอมแพ้ให้กับกาซ่ากาโลเอ้ยเกรสกันล่ะ
ーツ。ポストディザスター時代の
เราเจอกับโบบิลสูตรยุคหลังหายนะตรงนี้งั้นก็แปลว่าที่เราจากข้างหน้า
先にいるの。
ก็คือ กาลิเลโอหรือเปล่านะ <laughs> กาลิเลโอหรือเปล่านะ
もう逃げられない。
กาลิเลโอหรือเปล่านะน่าจะใช่นะคิมลิสหรือเปล่านะลังไหนหรือเปล่าอยากรวมกัน มา บอสใหญ่คำเตือนพบแหล่งความร้อนรุนแรง
ガエリオ・ボードウィンをここに宣言する。
ว่าแล้วกาลิเลโอบราวเดียนขอประกาศไว้ตรงนี้
逆賊
ฉันจะกำจัดกำหนด
マクギリス・ヘルドを
แบคคิลิสฟอลิส
撃つぞ。
โห ดูซะฉันคือผู้ชายที่จะฆ่านายและ ผู้ชายที่ฆ่านาย
決まりすぎ
กันดั้มคิมลิสวีดา
ガリオボードウェイ
ผู้พันกาลิเลโอบราเดียน
お前では勝てんよ、
และชนะฉันไม่ได้หรอก
ガエリオ。
กาลิเลโอ ฉันจะให้ฉันยืมพลังทีไอซ์ฉันจะจัดการเจ้านี่คนที่ฆ่าเขาแล้วไอซ์ที่ว่า
彼は
เขาคือผู้สืบทอดของตระกูลบราเดียนหนึ่งในตระกูลเซเว่นสตาร์ที่ควบคุมกาลาฮอนอยู่
家のアブ、そして
เอ๊ะ
認可の企てた
แล้วก็เป็นเพื่อน ที่ เดี๋ยวซับข้าม
正しい方向
นายกับไอคือสิ่งจำเป็นในการนำพากาลาฮอน
お前とアインが必要だった。
ไปในทิศทางที่ถูกต้อง แมกกิลิสนายใช้ไอซ์ใช้ความภูมิใจของไอซ์เป็นเครื่องมือกำทำลายกาลาฮอน
ウドモントンで倒したグレイズアイン
เกรสไอที่ เราค้นที่เอ็ดมันตัน
ホルンの
คือเป็นที่ถูกทิ้งไว้ในการทดลองของกาลาฮอน
人体改造を
กาลาฮอนมองว่าการดัดแปลงมนุษย์เป็นเรื่องร้ายจึงไม่ควรมีหุ่นแบบนั้นอยู่
それを鉄火
ให้เทกดันจัดการมันและปลดโปร่งต่อสาธารณะ
マクギリス元
อดีตพลจัตวาแมกกิลิสเจอ Bandai ที่ใช้แทรกซึมเข้าไปในกาลาฮอนแล้ว
そのグレイズアイン
และตอนนั้นเกรสไอเครื่องนั้นเอ๊ะอย่าบอกนะว่า
まさか。そう、今
ใช่
小隊長さん
ตอนนี้มันคือระบบ8ยาน Type E ที่กำลังต่อสู้กับผู้คนหัวหน้า
荒屋敷E。
わかるだろう、ガエリオ。
และรู้ใช่ไหมกาลิเลโอ
この戦いはアインのためでもあり、
การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้เพื่อไอ
俺たちの
และเพื่อพวกเราด้วย
黙れ。
หุบปากคุณแมกกิลิสคุณมองเห็นอะไรหลังจากการ
このクーデターの先に
ปฏิวัติครั้งนี้กันแน่คะ
見ているんですか？
この状況
ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ฉันอาจจะได้โลกที่ปรารถนาจริงๆมาครอบครอง
望んでいた世界を手に入れられるかもしれない。見せてやろう。
ฉันจะให้นายเห็นเอง
純粋な力のみが成立させる
โลกแห่งความจริง ที่สร้างขึ้นมาด้วยพลังล้วนๆเขาตั้งใจจะจัดการ
世界を。彼は短気で艦隊
รัสทาลเอเลียนผู้บัญชาการกองยานอันเลนล็อกด้วยตัวคนเดียว
嘘
โกหกใช่ไหมต่อให้เป็นกันดั้มเฟรมจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
でしょ？だからって。彼にはその
เขามีเป้าหมายมากกว่านั้นการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็น
があるんだ。
Bandai ให้เขา
その礎を築くための戦い。
ผมอ่านชื่อไอ้นี่ผิดอ่ะแต่ว่าผมขออ่านเป็นกาลิเลโอแล้วกันเพราะชื่อมันกาเอลิโอนะครับผม เลยเรียกเป็นกาลิเลโอไปนะผมเพราะมันเรียกง่ายกว่านะผมคุณแมกกิลิส
一人で
แต่จัดการผู้บัญชาการของศัตรูด้วยตัวคนเดียวจริงๆเหรอคะ
ギャラルホルンを追われた俺が一人で葬る。
คนที่จะขับไล่ คนอย่างฉัน ฝั่งการของด้วยตัวคนเดียวการทำแบบนั้นคือการเปลี่ยนแปลง
など関係
ไม่เกี่ยวกับชาติกำเนิดหรือสังกัด
力を
หากขัดเกลาพลังด้วยตัวเอง ก็จะก่อพายุบนโลก ที่น่าเบื่อแบบนี้ได้
起こすことができる。己が持つ牙の使い方を知らず、
สัตว์ที่เอาแต่มอบ
ただうずくまるだけの獣が一斉に野に放たれる。
ครูที่ไม่รู้จะใช้เขี้ยวของตัวเอง จะถูกปล่อยให้สู่ท้องอะไรวะเนี่ย
俺の勝ちだ。
ฉันจะเป็นฝ่ายชนะจะมาขวาง
ガエリオ。
กาลิเลโอ
やはり俺を見てはい
ไม่เห็นฉันเป็นสายตาจริงๆสินะแมกกิลิส
行くぞ。
รู้เลยนะไอซ์
手を阻むの
ถ้ายังคิดมาขวางทางแล้วก็
今度こそ殺してやろう。
คราวนี้ฉันจะฆ่านายเอง นายมองไม่เห็นฉันไม่ได้ยินคำพูดของฉัน มองฉันสิฟ้า
バエルを操る
ผู้ควบคุมบาเอลคือผู้ครอบครองอำนาจเด็ดขาด
力を
และยืนอยู่บนจุดสูงสุด
その頂点に立つはずだ。
เฮ้ยไอซ์ จงใช้ทุกอย่างของฉันจงชิงทุกอย่างของแมกกิลิสมาซะ ใช่แล้วกาลิโอแสดงพลังของนายให้มากกว่านี้สิ ยิ่งนายแสดงพลังออกมามันก็ยิ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่านายเป็นฝ่ายถูก ไม่ใช่นี่นะมันเหมือนกับพลังของนาย ไอ้ ช่วยฉันที แสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง นี่ไงล่ะ แต่กูมีสี่คน
まだなのか。直撃させる。直撃させる。
นี่ไงล่ะ
これはどうだ。
ฮีโร่หมุนติ้วติ้ว หมุนฮีโร่ ไม่โดนฮีโร่
頼むぞ。
จัดการมิราโดเอื้อ นี่เหรอพลังของนายที่นายเชื่อมั่นแมคกิลิส ของแบบนี้นะ
あと少しで
อีกนิดเดียว
俺が
ประตูของโลกที่ฉันวาดหวังใกล้จะเปิดแล้ว
もうすぐ開かれるのだ。
ตั้ม
ガンダムフレーム
กันดั้มเฟรมเบ้งเอาทั้งคู่เลย
そして
งั้นผู้ศาสนาคงการตัดสินของกันดั้มแมสเตอร์ ก็คงเป็นภารกิจจริงสินะ
今回は結果的に
ผลสุดท้ายของภารกิจนี้ก็จะกลายเป็นตัวช่วยที่นำไปสู่การแก้ไขประวัติศาสตร์ของยุคหลังหายนะ
鉄華団の
ของเทคดันนั่นเหรอใช่แล้ว
マクギリス・パリド事件
เหตุการณ์แมคคาลิฟฟอริสนะ
ね。
目的は果たした。
พอมารู้ล่วงแล้ว จ้าโอ้โหแสบคอเลยผม <laughs> แสบคอเลยผม โอ้โห level up ด้วย
完全平和のため共に歩んでくれるというのか。
โอ้โหอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย อินไฟเตอร์ระดับ2 จำนวนที่มี45อัน รีบอนกันดั้ม ชูเตอร์ออลราวเดอร์แล้วก็วีกันดั้ม3วีกันดั้ม คิมลิสวีด้าแล้วก็ไบโอกันดั้ม แรง4 HP 264 บูสเกตอาวุธรองความเสียหายเกตทรงตัว มันดีไหมมันก็ว่าไม่ดีผมอยากได้ให้มันเสริมตังค์มากกว่า ไม่มีที่มันได้เสริมตังค์เลยเหรอ อันนี้ก็ไม่เสริมตังค์ <laughs> เอาเฮ้ยมันไม่มีอันไหนที่มันเสริมตังค์ให้ผมเลย อ๋อนิวกันดั้มวีกันดั้มผมก็นึกวีกันดั้ม แม่งนิวกันดั้มนี่หว่า รีบรอนกันดั้มชิ้นส่วนครบ1อัน <laughs> บาเอลแล้วก็คิมาริส โอ้ cutscene ตอนจบนะผม กูด
ブレイク修正の成功確認。
แก้ไขความเป็นผลสำเร็จ ตอนนี้ประวัติศาสตร์ยุคหลังหายนะก็น่าจะกลับไปสู่
これでポストディザスターの歴史が正しい流れに戻るはず。
แนวทางที่ถูกต้องแล้ว เทคนั้นผู้ผาเหล็กที่ไม่มีวันล่วงโรย
これでガンダムバエル
เท่านี้ Gundam บาเอลก็จะมาช่วยเทคกันดันที่
ピンチの鉄華団を助けに来てくれるってわけね。
กำลังคับขันได้แล้วใช่ไหม ไม่ทัน
レディ・ユノ、
<laughs> เลยูโน่
残念だが
น่าเสียดายที่มันไม่เป็นอย่างนั้น
そうはならない。
え？
เอ๊ะ
ちゃんとブレイクアウトさせたじゃない。
ก็ทำให้เบรกเอาเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
生死において逆賊マクギリス・ファリドは
ตามประวัติศาสตร์จริงกบฏแมกกาลิสฟาริส ได้เผชิญหน้ากับกองยานอาเรียนล็อกด้วยตัวคนเดียว
アリアンロッド艦隊に単騎で挑み、
คราวนี้เขาถูกจัดการโดย
今度こそガエリオ・ボーロインに。
กาเอลิโอบาเรียน
さっきの戦いは
การต่อสู้เมื่อกี้เดิมทีควรเกิดขึ้น
本来はトゥルーミッションで行われるべきものだったんだ。
ในภารกิจจริง หลังจากนั้นกันดั้ม
あの後ガンダムキマリス・ビラーレ。
คิมาริสวีดาจะเป็นฝ่ายชนะ
じゃあ鉄華団への攻撃は中止になるんじゃない？
ถ้าผู้นำการปฏิวัติตายในการรบครั้งนี้
革命の主導者が戦死したのなら。
ฝ่ายนั้นก็จะหยุดการโจมตีที่กระดันใช่ไหม
アリアンロッド艦隊の攻撃は止まらない。
กองยานอาเลียนล็อกจะไม่หยุดโจมตีเพราะเป้าหมายคือการกวาดล้าง
目的は
กองกำลังปฏิวัติ
革命軍の殲滅。
เป็นขั้นตอนสำคัญในการกอบกู้กาลาฮอน
それが
そん
ไม่จริงนะ
なのただの生贄じゃない。
แบบนั้น ก็กำลังปฏิวัติก็เป็นแค่แพะรับบาปไม่ใช่เหรอ
戦いはそこまで行き着いてしまった。
การต่อสู้จะดำเนินการมาถึงจุดนั้น และพวกเราก็ทำได้เพียงแค่เฝ้าดูจุดจบของมันในภารกิจจริงเท่านั้นเลดี้ยูโน
我々はトゥルーミッションにて。
ไม่ทัน ผมก็บอกแล้วว่า หุ่นน่ะอย่างคิมาริสอะมันปรับแต่งตั้ง4ครั้งเลยนะ มันจะมีคิมาริสธรรมดาแล้วก็คิมาริสแบบว่าติดแพ็คเสริมแล้วก็คิมาริสทูเปอร์ก่อนเจ๊งแล้วก็เป็นไอ้ไม่4 5ครั้งแหละแล้วก็เป็นไอ้อีกตัวหนึ่งอะที่เป็นแบบตัวสีฟ้าดำๆอะผมจำชื่อไม่ได้อะ แล้วก็เป็นตัวที่ว่าเห็นอันตัวร่างเมื่อกี้นี้คือร่าง สุดท้ายนะผมคืออย่างที่บอกไปก็คือแปลว่าคิมาริสจะเป็นหุ่นที่ พัฒนามาก่อนไอ้เจ้าบาเอลนะเพียงแต่ว่าคิมาริสได้รับการปรับแต่งหลายครั้งไงมันทำให้ประสิทธิภาพอ่ะมันสูงกว่าบาเอลกันดั้มนะผมในเรื่องของเทคนิคนะแล้วก็อะไรหลายอย่างนะผมนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า ระบบมันพัฒนามาแล้วมันไปไกลกว่าบาเอลนะผมทำให้บาเอลมันแพ้ไปนะผมนะก็ประมาณนี้นะผมนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนผมผิดหรือไม่ทันอ่านชื่อผิดเพราะว่าอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ากาเอลิโอนะผมถนัดเรียกกาลิเลโอมากกว่านะผมก็เลยเรียกเป็นกาลิเลโอนะเหมือนกับบานาจินะเพราะว่าในบานาจิอ่ะ ญี่ปุ่นเขาอ่านว่าบานาจิไงแต่ว่าในซับเนี่ยผมอ่านว่าบานาดนะผมก็เลยเรียกเป็นบานาจิแทนเพราะว่ามันถนัดปากมากกว่านะผมนะก็ประมาณนี้นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ